วันนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาห้าสิบสามนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้หม่อมเจ้าฑิฆัมพร ยุคลเสด็จแทนพระองค์ไปทรงจุดเทียนพรรษาที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระราชอุทิศถวายเป็นพุทธบูชาในเทศกาลเข้าพรรษาประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ สถานที่สำคัญต่างๆในพระบรมมหาราชวังประกอบด้วยหอพระคันธารราษฎร์หอพระราชกรมานุสรณ์หอพระราชพงศานุสรณ์พระศรีรัตนเจดีย์หอพระมณเฑียรธรรมและหอศาสตราคม และณพระที่นั่งพุทธไทยสวรรค์พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครเขตพระนครกรุงเทพมหานครทั้งนี้การถวายเทียนพรรษาเป็นโบราณประเพณีที่ทำสืบทอดมาช้านานจะกระทำขึ้นก่อนเทศกาลเข้าพรรษาหรือก่อนวันแรมหนึ่งค่ำเดือนแปดของทุกปีโดยพุทธศาสนิกชนจะนำเทียนไปถวายแด่พระภิกษุสงฆ์เพื่อจุดบูชาพระรัตนตรัยและใช้จุดให้แสงสว่างในการศึกษาพระธรรมวินัยเป็นเวลาสามเดือนตลอดช่วงระยะเวลาการจำพรรษาแม้ในปัจจุบันได้เปลี่ยนมาถวายหลอดไฟฟ้าถ่านไฟฉายแทนแต่ก็ยังมีการถวายเทียนพรรษากันอย่างต่อเนื่องเพื่อรักษาไว้ซึ่งประเพณีอันดีงามของชาวพุทธไม่ให้สูญหายไป